สวัสดีครับพบกับช่อง Extract Story เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปพบกับ 5 อันดับสัตว์ใต้ทะเลลึกหน้าตาแปลกๆกันครับ ที่เราอาจจะไม่เจอกันได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเจ้าสัตว์ตัวแรกกันก่อนเลยนะเขาชื่อว่า Atlantic Wolffish นะฮะหรือว่าเจ้าปลาหมาป่า หรือหมาป่าทะเลนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีชื่ออื่นอีกนะครับ ชื่อว่า Atlantic Catfish หรือว่า Ocean Catfish ฮะเจ้าปลาตัวนี้เนี่ยเป็นปลาโบราณนะที่อยู่ในโลกมาแล้วเมื่อ 50 ล้านปีที่ผ่านมานะบางชนิดเนี่ยอยู่ในเขตร้อนในน้ำจืดนะแต่พวกมันเนี่ยชอบอยู่ในน้ำเย็นมากกว่าครับและพวกมันเนี่ยยังชอบอาศัยหลบซ่อนอยู่ตามโขดหินครับเจ้าปลาหมาป่าเนี่ยมีหัวแล้วก็ปากขนาดใหญ่ แล้วก็มีฟันที่แหลมคมนะฟันเนี่ยใช้สำหรับแทะเพื่อกินเม่นทะเลเป็นอาหารนะฮะหรือว่าสัตว์จำพวกที่มีเปลือกเป็นอาหารคืออาหารหลักของมันเลยนะครับพวกมันเนี่ยมีขนาดใหญ่ได้ถึง 20 กิโลกรัมและสามารถยาวได้ถึง 150 เซนติเมตรนะมีผิวสีน้ำเงินเข้ม แต่พอขึ้นจากน้ำเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะที่สำคัญเนี่ยเจ้าปลาหมาป่าเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากๆครับแต่ถ้าหากใครอยากกินมันเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าฟันของมันเนี่ยแหลมคมมากนะ เราไปกันต่อที่ตัวที่ 2 กันต่อเลยนะฮะเขาชื่อว่า Filled Shark หรือว่าเจ้าปลาฉลามขุยฮะปลาฉลามขุยเนี่ยเป็นปลาฉลามชนิดหนึ่งนะครับที่มีรูปร่างประหลาดมากครับคล้ายปลาไหลนะอาศัยอยู่ในน้ำลึกประมาณ 1,968 ฟุตถึง 3,280 ฟุตนะเดิมเนี่ยเราเชื่อว่าเจ้าเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแต่ว่ามีรายงานพบว่ามันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะฮะรวมถึงเขตในน่านน้ำของญี่ปุ่นเนี่ยก็เคยพบมันนะฮะทำให้เจ้าปลาฉลามขุยเนี่ยกลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตนะฮะ แล้วพวกเราเนี่ยก็ยังเชื่อว่ามันเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะรูปร่างของมันเลยนะครับตั้งแต่ยุคครีเทเชียสจนถึงปัจจุบัน ในเดือนมกราคมปีคศ 2007 นะฮะเจ้าปลาฉลามตัวเนี้ยได้สร้างความฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งนะฮะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลย เมื่อชาวญี่ปุ่นเนี่ยสามารถจับมันได้ตัวเป็นๆขึ้นมานะครับแถวๆใกล้สวนน้ำอาวาชิมะนะฮะในเมืองชิซุโอกะทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงโตเกียว ซึ่งสาเหตุที่มันลอยตัวขึ้นมาจากน้ำเนี่ยก็เพราะว่าร่างกายของมันอ่อนแอนะครับเนื่องจากความร้อนที่สูงขึ้นของอุณหภูมิของน้ำนะมันมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานก็ตายไปครับ มาถึงเจ้าตัวที่3นะเขาชื่อว่า hagfish หรือว่าปลาไหลน้ำเมือกเนี่ยปลาไหลน้ำเมือกเนี่ยเป็นปลาใต้ทะเลลึกนะฮะกินของเน่าหรือปลาที่ตายไปแล้วเป็นอาหารนะฮะมีลักษณะคล้ายปลาไหลแล้วก็มีความสามารถในการสร้างเมือกจำนวนมหาศาลภายในไม่กี่วินาทีนะฮะ ซึ่งเจ้าปลาตัวนี้นะฮะจะใช้เมือกของมันเนี่ยเพื่อป้องกันตัวเองจากนักล่า ดังนั้นเนี่ยหากเราไปรบกวนมันมากๆ หรือว่ามีปลานักล่าไปรบกวนมันเนี่ยนะฮะมันจะผลิตเมือกจำนวนมหาศาลเลยนะครับเพื่อไปอุดตันเหงือกของปลานักล่า ด้วยกลไกการป้องกันตัวนี้นะฮะทำให้นักล่าใต้ทะเลเพียงไม่กี่ชนิดที่จะสามารถล่าหรือว่ารบกวนมันได้น้ำเมือกของพวกมันนะฮะยังถูกใช้เพื่อทำเครื่องหมายอาณาเขตได้ด้วยนะฮะเช่นเมื่อปลา hagfish กินซากปลาวาฬที่ตายไปแล้วเนี่ยมันจะปล่อยเมือกจำนวนมากปกคลุมซากสัตว์เอาไว้นะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นๆเนี่ยเข้ามาในเขตของมันนะฮะถึงแม้ว่ามันจะมีเมือกที่น่าขยะแขยงแค่ไหนนะฮะแต่เจ้าปลา hagfish นั้นกลับเป็นอาหารอันโอชะของหลายๆประเทศในทวีปเอเชียเลยนะครับโดยเฉพาะประเทศเกาหลีใต้ เราไปกันต่อที่ตัวที่ 4 กันเลยนะฮะก็ชื่อว่า Goblin Shark หรือว่าฉลามกอบบินนะฮะฉลามกอบบินเนี่ยนะฮะเป็นฉลามที่หายากนะครับแล้วก็มีข้อมูลของมันเนี่ยน้อยมากนะฮะมันอาศัยอยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ไล่ไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะแล้วก็มหาสมุทรอินเดียตอนใต้พบมันครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะลักษณะของมันเนี่ยเหมือนกับปลาฉลามทั่วไปเลยนะมีผิวสีเทามีหางมีครีบและส่วนที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันแตกต่างจากเจ้าฉลามตัวอื่นเนี่ยก็คือส่วนที่ยืดออกมาจากหน้าผากของมันครับหรือว่าจมูกของมันเนี่ยมีลักษณะที่แบนราบซึ่งเป็นตัวช่วยให้ฉลามกอบบินเนี่ยหาเหยื่อได้นะโดยที่อวัยวะของมันเนี่ยทำงานคล้ายเซ็นเซอร์ไฟฟ้าครับ คอยส่งสัญญาณให้ฉลามกอบบินเนี่ยรู้ว่าเหยื่ออยู่ที่ไหนฮะระยะทางเท่าไหร่แต่บางทีเนี่ยมันก็ใช้ในการดมกลิ่นแทนฮะส่วนขนาดความยาวตั้งแต่ตัวจนถึงหางของมันเนี่ยนะฮะมันมีความยาวอยู่ที่ 11-15 ฟุตหรือ 3.3 ถึง 4.5 เมตรปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีรายงานการโจมตีของฉลามชนิดนี้เลยนะฮะเนื่องจากมันเนี่ยหายากแล้วก็อยู่ในน้ำลึกนะฮะส่วนสาเหตุที่มันหายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์เนี่ยเนื่องมาจากใต้ทะเลนั้นมืดมิดนะฮะโอกาสที่มันจะเจอคู่ของมันเนี่ยยากมากทำให้ไม่มีโอกาสได้ผสมพันธุ์กันครับ แล้วก็มาถึงเจ้าตัวสุดท้ายนะก็ชื่อว่าแวมไพร์สควิดหรือว่าเจ้าปลาหมึกแวมไพร์นะเจ้าปลาหมึกแวมไพร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีมานานกว่า 200 ล้านปีแล้วฮะเป็นสัตว์ในท้องทะเลลึกตั้งแต่ 300 ถึง 3,000 เมตรนะฮะ ซึ่งเป็นที่ที่แสงน้อยแล้วก็ออกซิเจนค่อนข้างต่ำนะและเนื่องด้วยพวกมันเนี่ยมีแนวโน้มที่กลายเป็นอาหารสำหรับสัตว์ขนาดใหญ่ในท้องทะเลนะพวกมันจึงสร้างวิวัฒนาการของมันขึ้นมานะด้วยการเรืองแสง การเรืองแสงเนี่ยเกิดจากแบคทีเรียนะทำให้เกิดแสงสีน้ำเงินขึ้น เพราะแสงสีน้ำเงินเนี่ยสามารถเบลอสายตาของนักล่าได้ พวกมันเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัวนะฮะแต่ก็ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด มันมีผังผืดที่เชื่อมต่อกันด้วยขนทั้งหมด 8 เส้นนะฮะมีลักษณะคล้ายร่มหรือว่าเสื้อคลุมขนาดใหญ่ มีปีกกลมสีแดงก่ำหรือสีน้ำเงินนะฮะ มีความยาวอยู่ที่ 28-30 เซนติเมตร ด้านในของมันเนี่ยเป็นสีดำสนิทแล้วก็มีหนามแหลมๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีลักษณะที่น่ากลัวแค่ไหนนะครับ แต่มันกลับไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ชื่อของมันเนี่ยทำให้มันดูน่ากลัวขึ้นฮะ ก็คือเจ้าปลาหมึกแวมไพร์นะ แต่มันไม่ได้ดูดเลือดใครนะ สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ